ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับคุณสุชาติเจ้าของฟาร์มสุริยาฟาร์มนะคะซึ่งเราจะมาดูสูตรอาหารของเขาค่ะว่าเขาใช้วัสดุอะไรบ้างในการ ทำเป็นอาหารแพะที่เขาเลี้ยงนะคะเพื่อลดต้นทุนแล้วก็ แพะของเขาโตเร็วนะคะ สำหรับสูตรอาหารของพี่อะค่ะมีวัสดุอะไรบ้างคะ
ก่อนอื่นก็มี กากมะพร้าว นะแล้วก็มี กากปาล์ม กากปาล์มคือกากเมล็ดมัน กากอะไรล่ะการเม็ดในของปาล์มนั้น แล้วตอนนี้ก็คือลำ มีตอนนี้มันวันนี้มันมีอยู่3อย่าง <laughs> แล้วก็มีเกลือ แต่เกลือนี่คือยังไม่ใส่แล้วกากน้ำตาล ทั้งหมดมี5ชนิด เอาก่อนนะตัวนี้คือกากมะพร้าว แล้วเราก็เติม ลำนี้ตัวนี้มันทำอยู่ประมาณ100 โล ลำนี้ใส่ไป15 กิโล กากปาล์ม นี้20 กิโล แต่พอมันเปียกแล้วมันจะได้ประมาณ100 โล เดี๋ยวกากปาล์มไม่พอ
และกากมะพร้าวใช้กี่กิโลอะคะ
กากมะพร้าวก็15 กิโล เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราเรียนไม่พอ
ครับสวัสดีครับ
โอเค
Salam.
แล้วก็ ผสม
Ya.
คลุก
Yo ละงู
และเทคนิคหรือวิธีการให้อาหารนะคะแพะช่วงไหนจะให้ต้องให้เป็นพิเศษหรืออะไรยังไงมีไหมคะ
ปกติที่นี่มันว่างช่วงเย็นก็จะให้ช่วงเย็น เพราะช่วงเช้าต้องหาหญ้ากัน ก็จะให้เป็นช่วงเย็น เอาให้เข้ากันก่อน พอเข้ากันแล้ว
พอเสร็จแล้วแค่นี้ก็ไปให้อาหารได้ให้แพะได้เลยใช่ไหมคะ
ครับผมตอนนี้ก็ไปให้แพะเลย เดี๋ยวตักนะ
ค่ะเพียงเทคนิคง่ายๆแค่นี้นะคะก็สามารถทำให้เขาลดต้นทุนในการผลิตแพะและยังเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่ทำให้แพะของเขาเจริญเติบโตได้นะคะเกษตรกรท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสุริยาฟาร์มได้นะคะ